กราบสวัสดีท่านสาธุชนกันทุกท่านนะครับ ขณะนี้ทุกท่านก็จะได้รับฟังธรรมะจากอาจารย์แบงค์นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยสนทนาธรรมะให้ได้รับฟังนะครับ ว่าเหตุใด องค์เทพเทวาจึงมาอยู่กับมนุษย์ แล้วมาอยู่กับมนุษย์เพื่ออะไร มาฟังคลิปนี้นะครับ ต้องบอกตามความจริงนะครับว่าเป็นความเชื่อของปัจจตังนะครับ ส่วนใครที่ไม่เชื่อก็ไม่ต้องมารับฟังนะครับ เป็นนานาจิตตังนะครับ ในสมัยหนึ่งตอนที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังไม่ดับขันธ์ปรินิพพาน พระอานนท์ทูลถามองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเหตุใดตถาคต ไม่ดูแลพระพุทธศาสนาให้ครบ 5,000 ปี เหมือนพระพุทธเจ้าองค์ก่อนที่ผ่านมา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงยิ้มแล้วก็ตอบกับพระอานนท์ไปว่า แล้วใครกันเล่าที่จะดูแลพระพุทธศาสนาของเราต่อไป ต่อมาก็เป็นพระอานนท์พระสารีบุตร อุบาสกอุบาสิกา และก็สามเณร ช่วยกันดูแลพระพุทธศาสนาจนกว่าจะครบอายุ 5,000 ปีนั่นเอง แล้วก็มีเหล่าองค์เทพพระอิศวร พระนารายณ์ พระพรหม พระยม พระกาฬ ท้าวเวสสุวรรณโน แล้วเหล่าพญานาคราชทุกๆพระองค์ ก็ขอดูแลพระพุทธศาสนาเมื่อปี 1,450 ปี นี่ก็เป็น ยุคขององค์เทพไทยเทวานั่นเองที่จะมาอยู่กับมนุษย์นั่นเอง เพราะว่าองค์เทพนั้นท่านได้รับคำบัญชาการจาก องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อจะดูแลพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป บางคนก็บอกว่า เทพไม่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ฟังนะครับ เทพเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาแน่นอน ถ้าไม่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะ ในงานพิธีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทำบุญ วันพระ วันพระใหญ่อย่างเงี้ยทำไมจะต้องชุมนุมเทวดา หรือว่างานแต่งงานบวชทำไมจะต้องชุมนุมเทวดา ทำบุญบ้านก็ชุมนุมเทวดาเพื่ออะไร เพื่ออัญเชิญองค์เทพเทวาเนี่ย มาร่วมอนุโมทนาบุญนั่นเองนะครับ ถ้าเทพไม่มีจริงเขาคงจะไม่ต้องเชิญมานั่นเอง แต่การที่เทพจะมาอยู่กับมนุษย์นั่นน่ะ ไม่ใช่ว่านึกจะมาอยู่กับมนุษย์ก็มาอยู่มั่วๆ ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าร่างกายของมนุษย์นั่นน่ะเหม็นเหมือนซากศพนะครับ เต็มไปด้วยกิเลสรักโลภโกรธหลงราคะ จิตใจไม่สะอาดบริสุทธิ์ มนุษย์พวกนี้องค์เทพเทวาท่านจะไม่มาอยู่ด้วยนะครับ เพราะว่าจิตใจไม่สะอาดไม่บริสุทธิ์นั่นเอง ส่วนผู้ที่จะมีองค์เทพเทวามาอยู่ด้วยก็เป็นผู้ที่สร้างบุญสร้างบารมีกับเทพองค์นั้นในอดีตชาติ เป็นผู้รักษาศีล มาตั้งแต่เด็กเจริญภาวนามาโดยตลอดนะครับ ขัดเกลาจิตใจจนสะอาดบริสุทธิ์ มันก็จะมีกลิ่นของศีลออกให้ มีกลิ่นกายที่หอมนั่นเอง เนี่ยแหละองค์เทพเทวาก็จะเลือกมนุษย์ผู้นี้นั่นเอง เลือกเพื่ออะไรเพื่อจะได้ ในการ มาสร้างบุญสร้างบารมีนั่นเอง ท่านมีหน้าที่ที่จะช่วยเผยแพร่ธรรมะ ให้ทุกคนเดินทางได้ถูกต้องนั่นเอง ให้รู้ผิดชอบชั่วดีนั่นเอง แต่หากว่าไม่มาอยู่กับมนุษย์เป็นกายทิพย์จะเผยแพร่ธรรมะได้ไหมคำตอบก็คือไม่ได้ เพราะว่าเป็นเพียงธาตุอากาศดังนั้นจึงต้องอาศัยขันธ์ห้า ของมนุษย์นั่นเอง เพื่อสื่อสารกับมนุษย์เพื่อให้มนุษย์พ้นจากความทุกข์ นั่นเองแล้วก็บำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป คนที่ มีองค์เทพมาอยู่เนี่ยอาการจะเป็นยังไง อาการลักษณะจะเป็นยังไงก็จะมีนิมิตฝันถึงองค์เทพองค์นั้น เช่นฝันถึง ท้าวเวสสุวรรณโนอะไรอย่างนี้ ว่าท่านจะมาอยู่ด้วยอะไรแบบนี้ ท่านจะมาช่วยให้กิจการงานเจริญรุ่งเรืองอะไรแบบนี้ มันก็จะเห็นในนิมิตฝันอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็กิจการงานของคนนั้นก็เจริญรุ่งเรืองมากกว่าเดิมเนี่ยแหละเขาเรียกว่าคนที่มีองค์เทพเทวามาอยู่ด้วยจะเป็นแบบนี้ อยู่ๆก็อยากสวดมนต์ขึ้นมานะครับ อยากสวดมนต์ภาวนาขึ้นมา หรือบางทีสวดมนต์อยู่ดีๆก็เหมือนมีคนมาสวดด้วย นั่นแหละเขาเรียกว่าอาการของคนมีเทพมาอยู่ด้วย ก็จะมีอาการ ปวดหัวข้างเดียว มีอาการคลื่นไส้ในวันพระอย่างเงี้ย เมื่อได้ยินพระสวดบาลีก็จะมีอาการขนลุกขนพองสยองเกล้าเนี่ยอาการของคนที่มีเทพมาอยู่ด้วย ส่วนคนที่ไม่เชื่อก็จะบอกว่าเพ้อเจ้ออะไรเงี้ย อันนี้มันเรื่องจริงครับ มันเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ถ้าไม่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเนี่ยอาจารย์จะไม่มาพูดโดยเด็ดขาดนะครับ อาจารย์ต้องบอกตามจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ คนที่ไม่มีบุญบารมีเนี่ยองค์เทพเทวาไม่มาอยู่ด้วยหรอกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีบุญบารมีองค์เทพเทวาจึงเลือกร่าง เพื่อจะบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป ถ้าถามว่าเอ๊ะอาจารย์มาพูดเรื่องเทพอาจารย์มองเห็นเทพเหรอคำตอบก็คือเห็นนะครับ ถ้าไม่เห็นอาจารย์มาพูดไม่ได้หรอกนะครับ องค์เทพท่านรักผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจิตใจสะอาดบริสุทธิ์นะครับ สาธุเจริญพร